คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เราต่อจากคราวที่แล้วเลยนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะผ่าน quest นี้ไปได้เพราะว่าเราพ่ายแพ้กับฝูงสุนัขป่าทั้ง5นะครับนี่ฮะนี่ ถ้าสมมติว่า เรากดที่ return ก็ไม่ไปนะครับต้องเป็น overlord นะครับพอกดที่ overlord เนี่ย มันก็จะเข้ามาในฉากต่อสู้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เราก็ลองดูเพราะว่า แอดเข้าไปอัปเกรดตัวละครมานิดนึงนะครับนิดเดียวนิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองดูว่า เราจะสามารถ จัดการ เจ้าสุนัขทั้ง5ตัวนี้ได้ไหมเราจะใช้แผนใหม่ที่เราจะไม่แตะที่ ไม่แตะที่ตัวนี้แล้วนะครับเราจะแตะที่นี่เลยนี่แตะทีละตัวเลยนะครับทีละตัวเลยแอดจะไล่จากตัว ขวาสุด แล้วก็ไล่ไปนะครับ นะฮะลองดูนะครับลองดู นี่ฮะ แล้ว ตัวละครของเราเนี่ยฝ่ายเราเนี่ยก็จะจัดการ ใช้ item ใช้ skill นะอัตโนมัตินะครับ แตะเลยเอาทีละตัวนะครับไอตัวใหญ่นี่อยู่ตรงกลางนะเอาไอตัวใหญ่ก่อน ไอตัวใหญ่นี่จัดการเลย เฮ้ย ไอตัวใหญ่นี่เอามันก่อนเลย ไอตัวกลางน่าจะเป็นหัวหน้าทีมนะครับ ลองดูว่าใช้แผนนี้เราจะ ชนะผ่านกลุ่มสุนัขป่านี้ไปได้ไหม ไม่แน่ใจว่ามีเวลาจำกัดด้วยไหมนะครับ โอเค เหลืออีก2แล้วนะครับ มองดูรอบๆจอนี่ไม่เห็นตัวเลขนะครับไม่มีตัวเลขกำกับว่าจะต้องภายในเวลาเท่าไหร่ นั้นแสดงว่าไม่กำหนดเวลาแต่ขอให้เราผ่านเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะครับแผนนี้น่าจะโอเคอยู่นะครับ finish เรียบร้อยนะครับในที่สุดเราก็ผ่านมาได้นะครับอาจจะด้วยการที่เราใช้แผนใหม่หรือว่า แอดไป อัปเกรดตัวละครมานิดนึง นะฮะก็อาจจะเป็นทั้งสองอย่างผนวกกันนะครับเรียบร้อยแล้วนะ Victory แล้วนะครับ Victory แล้ว item drop มาเรียบร้อย นะฮะ drop มาเรียบร้อยแล้ว นี่ขึ้นไปเลเวล9แล้วนะครับ ขึ้นไปเลเวล9แล้ว แล้วก็ เราไปดูต่อว่า quest ต่อไปจะเป็นอย่างไร quest ต่อไปนะครับ แอดชอบฉากเขานะครับทั้ง background แล้วก็ตัวละครสีสันสดใสสวยงามนะครับ
親分、えらいべっぴんさんや。
เนี่ย Adventurer Minion
とっくによし。
เอาละครับ แอดจะผ่านบทสนทนาตรงนี้ไปเนาะเพื่อ save เวลาครับผ่านบทสนทนาไป เอาละครับก็เข้ามาถึงฉาก Adventure Overlord 4 นะครับ ประชุมกันเนี่ยประชุมโต๊ะกลมกันได้ขาดไปคนหนึ่งอะ่ะ แสดงว่า Overlord โมบองก้าเนี่ย ต้องการ อัศวินเพิ่มอีกหนึ่งนะครับ แอดจะเอาอัศวินคนนี้ไปเลยนี่ที่มาใหม่นี่ พลัง199นี่นะครับCP 199แต่เป็น2ดาวนะโอเค แอดจะ เอาเธอเข้าเลยนะครับนี่
私に近づきたいのです
ส่วนบรรดาระดับ R ทั้งหลายแหล่ก็เอาไว้เป็น ฝ่ายสนับสนุนนะครับเป็นทีมสนับสนุน อันนี้เป็นทีม 4 อัศวินของโมมองก้านะครับ เรียบร้อยแล้วคนที่เป็นกัปตันก็คือคนนี้นะครับนี่ เป็นกัปตันนี่นะครับนี่ฟืบนี่ เขาแจ้งว่าเป็นกัปตันของทีมเอาละฮะ start battle เลย quick deploy quick deploy enemy อันนี้คือการแพ้ทางของธาตุนะครับนี่แพ้ทางของธาตุนี่ครับไฟชนะลมลมชนะน้ำน้ำชนะไฟนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ start battle เลย start battle นี่คืออะไรเอ่ย เอาแล้วครับโมมองก้าพาสี่อัศวินนี่ ออกไปลุยกับบรรดาเมื่อกี้เนี่ยครับ 4-5 คนที่ทะเลาะกัน AR AR อยู่นะครับ แล้วเราข้ามบทสนทนาไป ข้ามเลยมาเจอตรงนี้ นี่อะไรเอ่ยเอาแล้วครับ แอดจัดการเลยทั้ง3คนนี้เขาจะต่อตัวกันเป็นหนึ่งนะครับ เอาจัดการเลย อันนี้จะเป็นแค่ ฝึกอัศวินหรือว่าเป็นการ ปะทะกันจริงๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย3รวมเป็นหนึ่งนี่ ไม่ธรรมดานะเนี่ย มีพลัง5หลอดนะครับ ข้างบนนะครับเหลือ4หลอดแล้วนะครับเป็นสีม่วงแล้วเหลือ3หลอดแล้ว ป๊าบป๊าบเหลือ2หลอดแล้วนะครับ อู้จ้าเฮ้ย มัน3คนรวมกันเป็นคนเดียวเนี่ยมันโจมตีทีเดียว3คนเลย อ้าวแยกแล้วเอาละ เฮ้ยนะ พลังพอพลังเมื่อกี้หมดนี่มาแยกเดียวนะครับแยกเดียวเราทำให้เราต้องอัดทีละตัวนะ อัดไปรายบุคคล เฮ้ยมีเจ้าอ้วนมาปกป้องอีก เฮ้ยเจ้าอ้วนปกป้องตัวนี้งั้นอัดเจ้าอ้วนก่อนเลย เนี่ยเฮ้ย เอาละเอาเจ้าอ้วนก่อนเลย เอาเจ้าอ้วนเฮ้ยเฮ้ยเจ้าอ้วนเรียกโล่แล้ว เจ้าอ้วนเรียกโล่แล้วนะครับเจ้าอ้วนนี่เป็นสายแท้งนะครับสัญลักษณ์เขาเป็นสายแท้งครับสีเขียวแล้วก็มีรูปโล่นะครับเรียบร้อย เอาละครับแท้งเสร็จแล้วนะครับเราจัดการเจ้าตัวกลางก่อนเลย เอาเลยเอาเลย ลองดูว่าเมื่อไม่มี auto แอดจะลองใช้แผนนี้นะครับ แตะที่ เป้าหมายนะครับ แตะที่เป้าหมายเพราะทุกตัวละครเราเนี่ยจะยิงไปที่เป้าหมายเดียว นะเก็บทีละหนึ่งนะครับ เก็บทีละหนึ่ง เอาละ นี่เก็บทีละหนึ่งนะครับ เก็บทีละหนึ่งแผนนี้น่าจะได้ผล นะฮะเพราะถ้าเราแตะที่ skill เนี่ย มันจะกลายเป็นตัวละครเราก็โจมตีสเปะสปะ เอาละเรียบร้อยนะครับ
そろそろここを片付けます。
เรียบร้อยเรียบร้อย เอาละ victory แล้ว victory แล้วนะครับเลเวลเป็นเพิ่งเป็นเลเวล10แล้วนะครับ แล้วก็ item drop มา แต่ละครั้งที่เรา ชนะ ใน Battle Mode นะครับ ก็จะได้ item ที่ drop เข้ามา แล้ว item นี้เราก็เหมือนกับทุกๆเกมนะครับ เราก็เอา item ที่ได้เนี่ยไปพัฒนาทีมของเรานะฮะ พัฒนาทีมของเรานี่ไง พัฒนาได้บ้างไหมเนี่ย โอ้ทุกตัวละครเลยนะครับ นี่ทุกตัวละครเลยครับ มีนี่หมดเลย แสดงว่าเพิ่มเลเวลได้ มีอัศวิน2คนท้ายเนี่ย เฮ้ยอันเบโดก็เลเวล8เหรอโซลูชันก็เลเวล8อ่ะเลเวล 8เอาขึ้นก่อนสิ
ご命令、至高なる御
วิธีการอัพเลเวลก็ตรงนี้นะครับนี่ครับโดยตรงนี้
我らの忠義すべて
อัพเลย
を御に捧げ。
นี่ครับแตะมาแล้วก็อัพ บวกทีละ1 ป้าเป็น
翼がさらに
9ป้าเป็น10เอาแค่10นะครับ
美しくなったわ。
เอาแค่10เดี๋ยว item ไม่พอ อ่ะเป็น10แล้ว โอเคนี่ครับ อันเบโดขึ้นมาเป็นเลเวล10แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ยูรินะครับ
すべての障害を取り除き、
ยูริขอเป็นเลเวล 10นะครับ
はあ、
ปั๊บ
引き続き尽力いたし
ทุกตัวละครแอดจะให้เป็นเลเวล10เท่ากันนะครับ
次の指示をお待ちしております。
โนเบะนะฮะโนเบะก็เป็นเลเวล
ミジンコが
10โอเค
踏み潰しますよ。
เลเวล10เสร็จเรียบร้อยโซลูชันเลเวล 8 ขอเป็น 10ครับ
先ほどは失礼いたしました。この力があの男を
เอาละครับ 10เรียบร้อย
私にいただけないでしょうか。
ทีนี้มี accessory ใส่เลย tier 1นะครับ tier 1ใส่ได้2ชิ้น ต่อไปอันนั้นเป็นของ Solution ใช่ไหมต่อไปเป็นของ
次の指示をお待ちしております。
โนเบะ โนเบะไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ยู
心を込めてお招きさせていただ
ริใส่ accessory ได้นะครับใส่แหวนเพิ่มเข้าไป เอาละครับครบเลยทั้ง4นะครับ ทั้ง4เลยนะครับ tier 1ขึ้นไปเป็น tier 2แล้วนะครับ แล้วก็ หมดแล้วนะครับไม่มีแล้ว item ไม่พอแล้วนะครับยูริขึ้นมาเป็นอันดับ1อันเบโดไปเป็นอันดับ2นะครับโน เป็นนาเบะแล้วก็โซลูชันหมดแล้ว โอเคทีนี้เรียบร้อยแล้วเราก็ออกไปดู ว่า quest ต่อไปของโมมองก้าคืออะไร
無知なクソ虫め。
นะฮะ นี่นะครับ
至高の御方の領土に足を踏み入れた代償を支払ってもらう。
นาเบรอน เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
そこまでだ。ナーベラルガン。
ไอ้เจ้า3คนเมื่อกี้นะครับ เอาแล้วโมมองก้ามาแล้วนะครับ
いつら弱すぎだろう。
ไอ้พวกนี้กลัวแล้วเนี่ยไอ้กลัวโมมองก้าแล้วเฮ้ยเมื่อกี้นี้เพิ่งแพ้มันมานี่ ไอ้ อ่ะขอข้ามตรงนี้ไปนะครับแอดข้ามไป เรียบร้อยเจ้า3คนนั้นหนีไปแล้ว ก็ดูว่า ก่อนที่จะไป quest ต่อไปแอดขอไปดูเรื่อง summon นิดนึงนะครับ นี่ summon ที่มุมขวาล่างนะพอแตะมาปั๊บ summon เนี่ยมันจะมีอยู่3นะครับนี่1นี่2นี่3นะครับ common summon มี3แบบคือเปิดตู้กาชาอันแรกเป็น cross blade นะฮะ อันกลางนี่เป็น newcomer summon เห็นไหมครับ newcomer summon นี่ใช้การ์ด summon อันนี้นะฮะ การ์ดอันนี้เปิดกาชาแล้วก็อันล่างเป็น new world summon นี่ฮะก็ใช้การ์ดเดียวกันนะครับใช้การ์ดเดียวกันในการเปิดกาชาตอนนี้เรามี5ใบแล้ว เรามี5ใบแล้วนะครับเดี๋ยวเก็บสะสมให้ครบ10ใบแล้วค่อยมาลองเปิดดูกับอีกที่หนึ่ง พันดรอเนี่ยนะครับ เนี่ยแอดเข้าไปแล้ว มันมีอะไรบางอย่างอยู่เนี่ยครับพันดรอนี่นะครับมันจะมีเมนูอยู่2เมนู ถ้า sign in เนี่ยก็จะได้รับรางวัลรายวันตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้า summon เนี่ย มันจะมีตรงนี้เห็นไหมฮะ มันจะมีการ์ดชิ้นนี้50ใบอยู่เนี่ยแล้วก็การ์ดชิ้นนี้ใช้มา summon ได้ เป็น Start of World Domination และจะลองดูนะครับว่า summon แบบ Start of World Domination เนี่ยเป็นยังไง มันมีอยู่50ใบอ๋อ ก็จะเป็นพวกไอเทมต่างๆเป็นเหรียญทองนะครับ อ่ะขออีก 10 เฮ้ยได้นี่มาด้วยหนึ่งชิ้นเนี่ยคือใครเอ่ย
漆黒聖典の一員として人類を守るのが俺の責任だ。
Black Scripture Nine Seed ลองดูนะครับลองดู ได้มาชิ้นหนึ่งลองไปดูซิว่า คนที่ได้มาเนี่ยคนนี้เป็นระดับ SR มันมี ลองกลับไปดูนะครับว่าที่ character ของเราเนี่ยมีคนใหม่เข้ามาไหม อันน่ะใช่จริงๆเห็นไหมครับ สามารถที่จะ summon เอาตัวละครได้ด้วยมีตัวละครเข้ามาด้วยนี่ฮะ เป็นตัวละครใหม่
準備はできてる。
เห็นไหมครับ นี่โอเวอร์วิวมาแอดก็ ให้เธอเป็น10เลยแล้วกันได้ไหมอ่ะ
鎖が、ああ、鎖、ああ、ああ。
โอเคให้แค่เลเวล10เท่ากันนะครับมาที่หลังก็ให้เลเวล10เท่ากัน นะฮะเราก็จะมีตัวละครเพิ่ม เป็นอัศวินเพิ่มมาระดับ SS SR ทั้งคู่ทั้งหมดนะครับเพิ่มมาเป็น5อัศวินของโมมองก้านะฮะ เอาละทีนี้โมมองก้าทีมเขามี4คนแล้วนอกจากเราจะสลับทีมนะฮะ สลับคนเดี๋ยวคนไหนที่รู้สึกว่าจะ อ่อนๆหน่อยก็จะเอาออกสลับทีมนะครับลองดู quest ต่อไปของโมมองก้าไปทำอะไรต่อ Overlord ของเราจะไปทำอะไรต่อมาที่จุดนี้นะครับ มาที่จุดนี้
マーレのインペ戦闘は
จุดนี้เกิดอะไรขึ้น
そろそろ終わるみたいだ。
จุดนี้เกิดอะไรขึ้น
彼ら NPC たち。
ナザリックへの忠誠を。
เอาแล้วเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับ สายฟ้าโปรยปลายลงมา
これからどうしようか。
อะไรเอ่ยเกิดพายุ
仮に異世界だとして、
น้ำกระชอก
元の世界に戻るよう努力すべきか。
เอาแล้ว โมมองก้าใช้พลังเวทแล้วครับบินขึ้นมาเจออะไรเอ่ย
もし友達がいたなら、
โฮนเฟรน
両親が生きていたなら、
เอาแล้วครับเกิดเหตุการณ์แล้วครับ
養うべき家族や、
แอดขอข้ามไปดีกว่าฮะ
まだ会いたい人がいる。
คุณผู้ชมกับเพื่อนๆก็มาดูเองนะครับแอดขอข้ามตรงนี้ไปนะครับ
方法を探して。
ข้ามเหตุการณ์ตรงนี้ไป ก็จะมาถึงเรื่องของ Overlord Chapter 2 End แล้วนะครับ จบ Chapter 2 Level Up ขึ้นมาเป็น 11 แล้วก็ S X อะไรเนี่ย Expedition ขึ้นมา Unlock นะครับ Unlock Expedition อยู่ตรงไหนเอ่ย Expedition Easy Chapter 1 Claim Now Quest Claim Now Quest ก็คืออันน่าจะเป็นอันนี้นะครับนี่อันนี้ตรงนี้มันมีเพิ่มมาเป็น2เมนูนะครับ มี Adventure กับ Download Reward นะฮะ Download Reward นี่มันมีจุดอยู่อะแอดขอลองดูสิ อะไรเอ่ย Tap to start your expedition อ๋อ ไกด์มาให้เราแตะตรงมุมขวาล่างนะครับ แตะแล้วเกิดอะไรขึ้น เอานี่เลย ไกด์เราที่1-1นะครับ1-1คืออะไร20 challenge 20 challenge เอาละโมมองก้าเรียกประชุมอัศวินทั้ง4แล้วนะครับ แล้วก็ มี line up มีกัปตันมี Quick Deploy อ่ะลอง Quick Deploy นะครับ Quick Deploy ที่มุมขวาจอนะฮะ ลองดูนะครับ Quick Deploy ปั๊บคืออะไร No ไม่ได้นะครับ ไป Start Battle ไปแล้วนะครับ หายวับไปแล้ว อ๋อ Start Battle อันนี้อยู่เป็น Indoor นะครับ เป็น Battle Indoor สู้กับใครเอ่ย สู้กันเองป่ะเนี่ย อ๋อ เหมือนก็จะสู้กันเองนะครับ สู้กันเองน่าจะเป็นการ ซ้อมอะไรประมาณนั้นนะครับ เออ อ่ะ เฮ้ย ไกด์เราให้แตะ auto มาแล้วนี่ไง เห็นไหมครับ auto มาแล้ว แอดแตะ auto เลยเพื่อ save เวลานะครับ นี่ครับ
この技
เลเวล 11 นะครับ auto ปรากฏนะทำให้เรา นี่ครับใช้ ฟังก์ชัน auto ในการต่อสู้ใน Battle Mode ได้ครับมันจะได้ save เวลาไวมันก็แล้วก็เสียเวลามาแตะแตะจิ้มจิ้ม
アインズ様、
แป๊บเดียวเห็นไหมครับ
申し訳ございません。
มันก็
そろそろここを
จะ save เวลาได้เยอะนะครับ save เวลาได้เยอะ นะฮะ ก็ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ EP 5 ของ Lords of Nazarick นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ